เหรียญกลุ่ม Metaverse Sand Mana Gala อัปเดตแผนการซื้อหลังตลาดร่วงหนัก ขึ้นแรงไม่สนใจตลาด ซื้อตอนนี้ทันไหม คนติดดอย คนมีของอยู่ อยากซื้อเพิ่ม อยากถัวเพิ่ม มีวิธีการอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีครับผม Crypto Teller วันนี้มาพบกันอีกครั้งนึงกับคลิป Metaverse นะครับ เรียกว่าร้อนแรงมากๆเลยจนต้องหยิบมาทำคลิปนะครับ ตามหน้าปกนะครับ เมื่อวานกาล่ามันวิ่งสวนขึ้นมา 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ วันนี้ก็ร่วงลงไปอีกแล้วนะครับ ก็ตามที่แซวเหมือนกับคลิปวิเคราะห์เช้า 5 นาทีก่อนอันนี้ไปเลยว่า อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เช้าเขียวแดง ไม่ใช่สิอ่ะเช้าเขียว บ่ายแดงหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมารอดูกันแต่ว่ามาดูจากทรงแล้วเนี่ย3ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ค่อนข้าง rebound สวยนะครับค่อนข้าง rebound สวยเลยเดี๋ยวอัปเดตแผนกันดีกว่านะครับ อัปเดตเป้าราคาด้วยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นที่กาล่ากันก่อนเลยนะครับกาล่าเราดูที่ภาพ day กันก่อนนะภาพ day ปึ๊บ ภาพ day กาล่าเราเห็นอะไรบ้างครับหนึ่งเลยนะครับจาก RSI เราเห็นว่ากาล่าเนี่ย super overbought กันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ไม่มีชื่อเรียกทางการผมเรียกเองนะครับ RSI เดี๋ยววิ่งขึ้นไปถึง 95 ถ้าวิ่งขึ้นขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยที่กาล่าจะมีการย่อลงมานะครับ ย่อลงมาในภาพ day ก็ต้องรอดูซิว่าโซน 50 เนี่ยรับไว้อยู่เปล่า ถ้ารับไว้อยู่เนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างเป็นสัญญาณที่ดีว่าเฮ้ยอาจจะลงมาพักตัวแถว RSI 50 นะ แล้วอาจจะวิ่งขึ้นไปต่อเลยก็ได้ หรืออาจอีกกรณีหนึ่งคือ 50 รับไว้ไม่อยู่ ก็ลงต่อพักตัวไปข้างล่างจนกว่าจะมีสัญญาณกลับตัวอีกทีหนึ่งนี่คือ RSI ภาพ Day บอกเราแบบนี้นะครับ ส่วนตัวของราคาเป็นยังไงนะครับ ราคาถ้าเราดูตัวของราคาเองเนี่ยเราเห็นหนึ่งสิ่งคือ ถ้าเราดูตัวของ Indicator Bollinger Band นะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับว่า Indicator ที่ผมใช้ในคลิปนี้ก็ง่ายที่สุดนะครับ ก็มีตัวของ Three Golden นะครับ ซึ่ง Three Golden ตรงเนี้ยมันคือการรวมกันของ RSI MACD แล้วก็ Bollinger Band นะครับ ใครไม่รู้ว่า Three Golden คืออะไร ให้คุณไปดูคลิปที่ใต้คลิปนี้นะครับ มีคลิปสอนวิธีการใช้ Three Golden อยู่นะครับ แล้วก็ตัวของ RSI นะที่ผมใช้นะครับ RSI ก็ทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วก็ MACD นะครับ ใครไม่รู้ตัวไหนใช้ยังไงนะครับ ไปดู Playlist สอนเทรด101 มีสอนไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าดูตัวของ Bollinger Band ภาพ Time Frame Day เนี่ย เรารู้หนึ่งอย่างครับ ก่อนหลังจากที่มันระเบิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เห็นไหมแบบนี้เขาเรียกว่า Bollinger Band นะระเบิด บีบแคบแล้วระเบิด การที่บีบแคบไหม sideway แล้ว Bollinger Band บีบแคบแล้วระเบิด มันจะ movement แรงๆเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ หลังจากที่ระเบิดขึ้นก็ไต่ขอบ upper มาตลอดเลย ไม่มีการพักตัวลงมาเลย ดังนั้นเนี่ยไม่ช้าก็เร็วตัวของกาล่าจะต้องพักตัวลงมาที่เส้นกลาง Bollinger Band นี่คือธรรมชาติอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้พักตัวลงมาแล้วนะครับ ต่อมาเราดูในรายละเอียดเพิ่มเติมครับ เอาเส้น EMA เข้ามาเพื่อดูแนวโน้มเพื่อดูเทรนด์เพิ่มนะครับ เส้น EMA 50เนี่ยผมเอาไว้run trend รอบเล็กนะครับ หรือจะมองว่านี่คือรอบเล็ก ส่วน EMA 200 คือรอบใหญ่นะครับ ตัวของกาล่าเองเนี่ยมีการร่วงลงมาแตะอะไรครับ แตะ EMA 200 แล้วมีการ rebound กลับขึ้นไป แต่การ rebound รอบนี้ไม่ได้มีการ rebound จาก 1 แท่ง trend rejection 2 bullish divergence ไม่ได้มีแบบนั้นนะครับ เป็นเพียงแค่การย่อลงมาแตะ 200 แล้วมันเด้งกลับขึ้นไปบอกว่าเฮ้ย 200 น่าจะรับอยู่แต่นะครับต้องแตะตัวโตเลย มันไม่ได้หมายความว่าการที่ราคาเดี๋ยววิ่งลงมาแตะ 200 แล้ว ตอนมันร่วงลงมาเนี่ย 200 จะรับอยู่ ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะครับ มันก็อาจจะลงมาต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วจะมีสัญญาณอะไรล่ะ ที่จะบอกว่าเฮ้ยกาล่ามันเป็น uptrend แล้ว มันมีโอกาสที่จะขึ้นแล้วโอกาสลงเนี่ยมันน้อยลงแล้วนะครับ ก็ง่ายที่สุดเลยนะครับ เจ้าตัวของกาล่าเนี่ยจำเป็นต้องเบรกเส้นกดราคาที่เป็น downtrend นะครับ ต้องเบรกเส้นกดราคาที่เป็น downtrend เราสังเกตเห็นว่าหลายครั้งนะครับที่กาล่าเนี่ยวิ่งขึ้นไปครับ พยายามเบรกก็โดนแรงขายตบลงมาตลอดเลยนะครับ ว่าต้องเบรกเส้นกดราคาสีเขียวไปได้ก่อน เบรกเส้นกดราคาสีเขียวไม่พอนะครับ ถ้าจะให้มีสัญญาณที่ดีมากกว่านี้เนี่ย จะต้องมีการวิ่งขึ้นมาเหนือ 0.68 นะครับ วิ่งขึ้นมาเหนือ 0.68 เพื่อทำอะไรครับทำ higher high ตามทฤษฎีดาวแล้วเนี่ย การที่เขาทำ higher high เนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาณขาขึ้น การเป็น up trend ต้องทำ higher high higher low ยก high ยก low แบบนี้ไป ใช่ไหมครับ ดังนั้นมี 2 กรณีครับ 1 เบรกเส้นกดราคา downtrend ตรงนี้นะครับ step ที่ 1 step ที่ 2 มีโอกาสที่จะขึ้นมากยิ่งขึ้น หรือมีสัญญาณที่ เฮ้ย ฉันเนี่ยเริ่มที่จะเป็น up trend แล้ว คือต้องเบรก 0.68 นั่นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าคุณก็มี 2 แผน ถ้าคุณจะเทรดสไตล์ breakout คุณรอไม่เบรกเส้นกดราคาตรงนี้ ก็รอมันเบรก 0.68 การเทรด breakout ครับ ซื้อได้ 2 วิธีการคือ 1 ครับ มันเบรกแท่งแรกปุ๊บนะครับ เบรกแท่งแรกปุ๊บซื้อเลยนะ เบรกแท่งแรกปุ๊บซื้อเลย stop loss ครับ ก็วางต่ำกว่า low ล่าสุด ต่ำกว่า low ล่าสุดตรงนี้ วิธีการนี้ข้อดีคือถ้ามันเบรกปุ๊บวิ่งเลย มันก็จะวิ่งไปเลยไม่สนใจใครไม่ย่อครับ แต่การซื้อแบบนี้มีโอกาสที่จะเป็น false break ขึ้นไปแล้วผิดทางร่วงลงมาได้ ก็ต้องยอมรับมัน หรืออีกสไตล์หนึ่งคือการที่คุณครับรอการ break นะครับ retest หรือเบรกย่อเด้ง แบบเนี้ยมันก็ปลอดภัยขึ้นอีกหนึ่งระดับ เพราะว่าการที่มีการ retest ลงมาที่แนวต้านเดิม เป็นการสัญญาณที่ผมบอกว่าแนวต้านนี้ resistance become support ครับ จะทำให้เหมือนกับเรามองว่า แนวต้านที่เขาเคยจากมาเนี่ยกลายเป็นแนวรับที่เป็นการ support ให้ราคาวิ่งขึ้นไปด้านบนต่อ แต่ถ้าคุณเข้าซื้อถ้าเบรกแล้วเด้งที่เส้นสีเขียวตรงนี้นะ ก็ให้ระมัดระวังแนวต้านที่ 0.68 อีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Stop loss ก็เช่นเคยนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูแนวรับแนวต้านตามเส้น Fibo ดีกว่านะครับ ซึ่งถ้าเราดูแนวรับแนวต้านตามเส้นฟิโบนัชชีเนี่ยเราก็ ดูจากทรงกราฟเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะ ที่ตัวของกาล่าเนี่ยย่อลงมาที่ Golden Ratio 61.8% แล้วมีการ rebound กลับขึ้นไป แต่ rebound รอบนี้ครับ ถ้ามันลงต่อสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันจะขึ้นไปบริเวณนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเช่นชนเส้นกลาง Bollinger Band EMA หรือแนวต้านใดๆก็ตามบริเวณเนี้ยมันจะลงต่อนะครับ อันนี้ให้ระวัง ถ้ามันทำ lower low เงี้ย นี่คือสัญญาณการลงต่อด้วยนะครับ ดังนั้นรอบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเส้น EMA 2รับเขาไว้อยู่ แต่ให้ระมัดระวังว่าตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อได้นะครับ สัญญาณขาขึ้นเนี่ยจะเกิด 2 อย่างคือ การที่เขาเบรกเส้นกดราคานะครับ หรือการทำ higher high ที่ปิดแท่งเหนือ 0.66 นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าคุณไม่ได้มีแผนการซื้อสไตล์ breakout นะครับ ไม่ได้มีแผนการซื้อสไตล์ breakout ให้ อีกกลยุทธ์หนึ่งคือรอช้อนที่แนวรับ แต่การรอช้อนที่แนวรับนั้น ให้คุณรอสัญญาณกลับตัวด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้มันย่อลงมาปุ๊บ เฮ้ย โอ้โห อดีตเนี่ยมันเคยมีฐานที่แข็งแรงที่ 61.80.367 ฉันคิดเลย มันไม่หลุดแน่นอน แล้วถ้าตลาดมันไม่ได้คิดแบบคุณล่ะ ถูกต้องไหมครับ อย่าคิดเองเออเองครับ ให้ตลาดบอกคุณหน่อยว่ามันมีเสียกับตัวนะ ถ้ามีเดี๋ยวฉันก็ค่อยแบกไม้เข้าก็ได้ กลยุทธ์การเทรดไม่จำเป็นต้องมีอย่างเดียว ไม่ต้องมี breakout อย่างเดียว ไม่ต้องซื้อที่เสียกับตัวอย่างเดียว ไม่ต้องรอระบบอื่นอย่างเดียว ก็วางไว้หลายๆแผนสิ แบกไม้เข้าซื้อสิ break ตรงนี้เข้าหนึ่งไม้นะครับ ตั้ง stop loss break ตรงนี้เข้าอีกหนึ่งไม้ เฮ้ย ถ้ามันไม่เบรกล่ะ ย่อลงมา เฮ้ย มีเสียกับตัวหรือเปล่า bullish divergence แท่งเทียน rejection เกิดขึ้นไหม ถ้ามีคุณก็ช้อนซื้อตรงนี้ไง เห็นไหมการเทรดอ่ะมันไม่ต้องมีแบบ 1 ไม้ all in ไปเลยไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องมีแผนในการแบ่งไม้เข้าซื้อแบ่งไม้ขายเสมอๆนะครับ ซึ่งณตอนนี้ผมมองว่าถ้าสรุปนะครับกาล่าเนี่ยยังเป็น downtrend อยู่เนาะแต่จะเป็น uptrend จะต้องเบรกเส้นกดราคาเส้นสีเขียว หรือปิดเป็นแท่ง higher high นะครับสไตล์การซื้อก็ง่ายๆนะครับ ก็รอ breakout นะครับ 2 จุดแบ่งไม้เข้าซื้อได้ หรือจะรอสัญญาณกลับตัวที่แนวรับครับ 0.457 0.367 แล้วก็ 0.238 แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าหลุด low นี้นะครับ ไม่น่าหลุด low นี้ low 0.367 เนี่ยเป็นแนวที่ค่อนข้างสำคัญเลยเพราะในอดีต มันเคยเป็นฐานของเขาตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นโซน EMA 200 ด้วย ถ้าเขาไม่หลุด EMA 200 เนี่ย ผมมองว่าการกลับตัวในการขึ้นรอบนี้ไม่น่าจะนานนะครับไงก็ต้องเฝ้ารอติดตามนะครับ ว่ามันจะเบรกได้เมื่อไหร่ ซึ่งถ้าเบรกแล้วแล้วมันวิ่งไปเหนือทำ all time high แล้วเนี่ย เราก็จะได้เป้านะครับ ซึ่งผมมองเป้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 เหรียญกว่าๆนะครับ ก็เริ่มที่ 0.84 ที่ all time high เดิมเนาะ 0.97 แล้วก็ 1.14 เป็นเป้าของตัวกาล่านะครับ คิดว่าถ้าทำ all time high ได้เนี่ยมีสิทธิ์ถึง 1.14 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เวลามันขึ้นไปเนี่ยคุณก็แบ่งไม้ขายตามเส้น Fibo ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับตัวของกาล่านะครับ ต่อมาเป็นตัวของมานาครับ มานานี่ก็ค่อนข้างชัดเลยนะ เมื่อวานทุบลงมาแล้วโอ้โหแรงซื้อเนี่ยผลักดันกลับเข้าไปมหาศาลเลยดูครับ ดูจากภาพ time frame day นะครับ ทีนี้ไอตัวของมานาเองเนี่ย ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มานาเองมันเกิด bullish ไม่ใช่นะครับ ขออภัย bearish divergence คือตัวของราคาเนี่ยทำยก high ที่สูงขึ้น แต่ว่าตัวของโมเมนตัมเนี่ยทำ high ที่ต่ำลงแบบนี้ นี่ทำ high ที่ต่ำลงนะครับ ก็เรียกว่า bearish divergence ซึ่งราคาอาจปรับตัวลงตามโมเมนตัมก็ลงกันจริงๆนะครับ ลงกันจริงๆ <laughs> ลงจนหลุด EMA 200 เลยนะครับ ลงจนไปถึงฐานเดิมของเขา ฐานเดิมที่ 2.6 แล้วมีแรงซื้อผลักดันกลับเข้ามาไม่ให้หลุด 2.6 นี้นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญของตัวมานาครับ ทีนี้ไอ้เจ้าตัวมานาเองเนี่ยแผนก็จะคล้ายคลึงกับกาล่าครับ คืออะไร 1 ครับ ต้องมีการ breakout เส้นนี้เส้นกดราคาสีเขียวเนี่ย breakout ก่อน ถ้า breakout แบ่งอีกหนึ่งไม้ได้ครับ จะรอเบรกแท่งแรกซื้อเลย หรือเบรกย่อเด้งแล้วตั้ง stop loss ตรงไหนครับ ตั้ง stop loss ที่ low ล่าสุดตรงนี้นะครับ หรือคุณจะรอทำ higher high ตอนที่เขาเบรกตัวของ0ไม่ใช่ 0 4 5.2 นะครับ 5.26 ตรงนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่ามันทำ higher high แล้วนะครับคุณอาจจะรอเฮ้ยยก high ยก low แล้วฉันค่อยหาจังหวะในการเข้าซื้อตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งครับ คุณใช้ indicator ระบบที่เป็น trend following นะครับ คุณรอซิว่าเมื่อไหร่มันจะเขียวนะครับ ตอนนี้ Three Golden มันยังเหลืองอยู่ เดี๋ยวคุณรอมันเขียวอีกรอบหนึ่ง คุณอาจจะแบ่งไม้เข้าก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น CDC Action Zone นะครับ Three Golden By Moonalert หรือ Indicator อื่นที่มันเป็นระบบ Trend Following ถ้ามันตรงตามเงื่อนไขของ Indicator ต่างๆ แล้วมีสัญญาณซื้อสัญญาณขาย คุณก็เชื่อตาม Indicator ได้ถ้าคุณใช้ระบบนั้นนะครับ ข้อดีของ Indicator Trend Following เนี่ย คือถ้ามันถูกทางกินกำไรคำโตครับ แต่ถ้ามันผิดทางเนี่ยคุณเจ็บนิดเดียว ไม่มี indicator ไหนจะแม่นยำ100%นะครับ ดังนั้นเข้าแล้วก็วาง stop loss ให้ดีนะครับ วาง stop loss ให้ดีนะครับ ถ้าเราดูตามฟิโบนัชชีเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย ตอนนี้มานาเนี่ยพยายามที่จะยืนอยู่เหนือราคา 3.9 นะครับ พยายามอยู่เหนือราคา 3.9 ถ้ายืนไว้ไม่อยู่เนี่ย อาจจะไปรอกันอีกทีที่ 3.1 กับ 2.6 ได้นะครับ เรื่องผมมองว่า ถ้ายืน 3.9 ไม่อยู่เนี่ย มีสิทธิ์หลุด EMA 200 อีกรอบหนึ่ง สำหรับตัวของมานานะครับ แต่ตอนนี้รออะไร ถ้าคุณจะซื้อผมรอว่ารอมัน breakout ดีกว่านะครับ รอ breakout เส้นกดราคาสีเขียวเบรกแนวต้าน 4.57 5.2 ที่ทำ higher high ก็ว่ากันไป ค่อยแบ่งไม้เข้าเพิ่มนะครับ ค่อยแบ่งไม้เข้าเพิ่ม ก็คือง่ายที่สุดเนี่ยให้มันยืนอยู่เหนือ4เหรียญน่ะกลมๆเนี่ยให้ได้ก่อนนะครับ คืออาจจะรอเบรกย่อเด้งยืนอยู่เหนือ4เหรียญให้ได้ แล้วคุณค่อยหาจังหวะในการเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันให้ระมัดระวังการที่มันขึ้นตรงนี้แล้วร่วงต่อยังมีสิทธิ์อยู่นะครับ มันไม่ได้หมายความว่ามานานเนี่ยโอ้โหแรงซื้อกลับไปมหาศาลเลยเดี๋ยวฉันเบรกแนวต้านเบรกเส้นกดราคา to the moon 100เหรียญไม่ใช่นะครับ ก็ต้องรอสัญญาณอีกทีหนึ่งนะตอนนี้มันยังไม่ได้มีการเบรกนะครับ แต่ถ้ามันเบรกเราก็ต้องรู้ว่าเราควรทำยังไง แล้วถ้ามันไม่เบรกลงมาข้างล่าง มันมีสัญญาณกลับตัวไหม ถ้ามีคุณก็แบ่งเข้าซื้อได้นะครับ หรือง่ายที่สุดเชื่อตาม indicator trend following ตามที่คุณศรัทธานะครับไม่ว่าจะเป็น Three Golden เอ่ย CDC Action Zone เอ่ยหรืออื่นๆ เขียวมีสัญญาณซื้อปุ๊บ คุณก็ตามระบบของคุณไป พร้อมตั้ง stop loss แบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเป้าของมานานะครับ ก็เราผมตีเป้าใหญ่ๆไว้เลยนะ ก็อยู่ที่ 6.2 แล้วก็ 7.2 นะครับ ถ้าเกิดมีการ break all time high ที่ 5.87 ได้นั่นเองนะครับ ตัวของมานานะอ่ะต่อมานะครับ ตัวของ SAND ก็คือแผนเนี่ยมันจะคล้ายกันนะครับ เพราะว่ามันหลังจากตลาดร่วงอ่ะเทรนมันก็ยังคล้ายๆกันอยู่นะครับ SAND เนี่ย คล้ายกับมานาเลยนะครับ มีการร่วงลงมาหลุด EMA 200 นะครับ แต่ว่ามีแรงซื้อผลักดันเข้าไปปิดเนื้อเทียนไม่หลุดเนาะ ย่อลงมาบริเวณสี่เหรียญที่เป็นฐานเดิมเนี่ย เป็นฐานเดิมของตัว SAND เลยนะครับ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปแต่ตอนนี้นะครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือการที่เขาจะเป็น downtrend แบบนี้ ไม่ต้องขึ้นไปถึงเส้นสีเขียวที่เป็นเส้นกดราคาหรอกครับ เส้นกลาง Bollinger Band ก็บอกเราได้ว่าถ้าเขาไม่สามารถเบรก เส้นกลาง Bollinger Band ได้อาจจะเป็นการขึ้นมาติดเส้นกลาง Bollinger Band ขึ้นมาติด EMA 50 แล้วร่วงต่อได้ ถ้าร่วงต่อแนวรับของ SAND อยู่ที่ 5.5 4.5 แล้วก็ 3.6 ถึง 4 เหรียญจะเป็น 3 โซนที่เรารอตัวของ SAND นะครับ ถ้าเกิดมันย่อลงไปนะครับ สักแนวใดแนวหนึ่งเกิดเสียกับตัวซื้อได้นะครับ แบ่งไม้ซื้อได้ แล้วตั้ง stop loss ให้ดีนะครับ หรือจะสไตล์ breakout นะครับ สไตล์ breakout ก็เบรกเส้นกดราคาสีเขียว รอยืนอยู่เนี่ย 6.6 เหรียญให้ได้ก่อน ค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ SAND จะทำ higher high ก็ต่อเมื่อมีการ ปิดแท่งเหนือ 7.2 เหรียญเป็นต้นนะครับ จะมีการทำ higher high อยู่ข้างบนนี้นั่นเองนะครับ แผนก็จะคล้ายๆกันนะครับ หลายๆตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น GALA MANA SAND ถ้าคุณชอบเทรดสไตล์ไหน ก็รอกราฟก่อนนะครับ ผมฝากไว้นะครับอุ้ยแอดวันนี้ทำไมแผนมันซ้ำกันจังเลยอ่ะ แล้วเหรียญกราฟมันยังไม่วิ่งเลยทำไมมาทำคลิปซะแล้วอ่ะ หรือคุณเดี๋ยวผมถามกลับไปนะ คุณอยากให้ผมทำคลิปตอนกราฟที่มันวิ่งแล้ว คุณไปได้ราคาซื้อของแพง หรือคุณมีแผนการเทรดนะว่าที่กราฟไม่วิ่ง ถ้ามัน breakout ปุ๊บ เฮ้ย ฉันได้ต้นเทรนเว้ย แต่ไม่ฉันไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้น จริง ขึ้นหรอก ฉันตั้ง stop loss ควบคุมความเสี่ยง เฮ้ย ขึ้นจริง โอ้โห เป้าอยู่ตรงไหนวะ ถ้ามันขึ้นจริง เป้า SAND เนี่ย มันก็น่าจะถึงตรงนี้ไหมล่ะ เนี่ย ถ้า break all time high ได้ก็ไปประมาณ 9.5 นะครับ ไป 12 เหรียญตรงนี้ได้ไหม เนี่ย ณ วันนี้ ผมคิดว่าดีกว่าไหมอ่ะที่จะมานั่งวิเคราะห์กราฟที่วิ่งไปแล้วอ่ะ แต่เรามานั่งวิเคราะห์กราฟที่มันยังไม่วิ่งอ่ะเพื่อที่ทำให้คนที่ฟังได้ประโยชน์จริงๆว่า เอ้ย วันนี้กราฟยังไม่วิ่งนะเว้ย ให้ไปเฝ้า แล้วมันมีโอกาสที่ได้รอบใหม่ ได้เทรนรอบใหม่ แบบนี้เก็บกำไรง่ายกว่าไปได้ราคาที่มีความเสี่ยงเยอะเลยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่การแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ บทวิเคราะห์ไม่สัญญาณซื้อขาย นักลงทุนทุกคนจำเป็นต้องฟังและ ไม่ใช่นะครับ ขออภัย ไม่ใช่จำเป็นต้องฟัง นำความคิดเห็นของผมไปวิเคราะห์กันต่อได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครอยาก support ช่องเราเนี่ย ช่องเราก็เปิดสมัคร YouTube Membership นะครับ ก็เดี๋ยวจากอาทิตย์หน้าเนี่ยเริ่มต้นการวิเคราะห์กราฟเฉพาะ Membership ที่ YouTube ทุกวันเสาร์อาทิตย์ละ 1 ครั้งนะครับ หรือจะ support ผมอีกด้านหนึ่งคือเลี้ยงข้าวชามะนาวผ่านบัญชี SCB ตรงนี้ผมได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรอยากติชมแนะนำผมตรงไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ทุกคอมเมนต์จะผ่านสายตาผมทั้งหมดนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่างไรก็ตามก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ด้วยรักและชามะนาวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ